ใครชอบใส่เสื้อขาวสีครีม สีน้ำตาลเขาเรียกว่าเป็นสี earth tone ทำยังไงถึงจะทำให้ผิวเราใส่แล้ว ดูไม่คล้ำแก่ ให้เช็คว่าอันหนึ่งผิวคล้ำไหม ผิวออร่าไหมสองคือร่องน้ำหมากเราไม่เห็นชัดสามหน้าเราดูไม่ซีดไม่ป่วยตัวอย่างง่ายๆ สีไหนใส่ไม่ขึ้นน่าจะดูในหน้าเทาๆเหมือนคนป่วยอ่ะทุกคน แต่ถ้าเป็นโทนน้ำตาลไหนที่ใส่แล้วแบบเราขึ้นออร่ามันจะกลายเป็นแบบรูปผู้หญิงข้างบน ใครเห็นคลิปที่ครูทำสอนบ้างคะ คุณแม่ค่ะ เอาสีเสื้อมาเทียบกันนะคะ ขาวกับดำเห็นชัดเจนนะคะ อย่าไปดูที่สีเสื้อที่เราชอบ แต่ใส่ต้องใช่สำหรับเราด้วย แต่วันนี้จะมาให้วิธีเลือกนะคะ ขาวครีมน้ำตาลไหนใครชอบใส่สีโทนนี้บ้าง สีประมาณนี้นะคะ ปกติสี earth tone มันจะอยู่ในสองฤดู เขาเรียกสีโทนอุ่นกับโทนเย็น ผิวเราอ่ะ เป็นฤดูไหน ถ้าเป็นโทนอุ่นนะคะ จะอยู่สปริง แต่ถ้าเป็นผิวโทนเย็นนะคะ จะอยู่ autumn ความต่างคือสังเกตง่ายๆนะคะ ถ้าสปริงโทนอุ่นสีมันจะสว่างกว่าอยู่ทางซ้าย น้ำตาลอมครีม น้ำตาลอมเหลืองอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าอยู่ทางขวาเขาเรียกเป็นโทนเย็น จะเป็นน้ำตาลที่อมน้ำตาลเข้มๆ อมเขียวๆ อมเทาๆ เป็นสีคลาสสิกที่ดูแพง วิธีสังเกตตัวเองเบื้องต้น ถ้าใครอ่ะปกติชอบทาลิปสีอมส้มๆ เรารู้สึกมันเข้ากับเราหน้าเราแบบ bright สว่างกว่า มีแนวโน้มว่าจะเป็นโทนอุ่น ข้อสังเกตอันที่สองคือสีเป็นแบบชมพูแบบบานเย็นชมพูม่วงๆมีแนวโน้มว่าจะเป็นโทนเย็นพอพ้นจากข้อหนึ่งเราเจอฤดูสีแล้วเนาะข้อที่สองน้ำตาลไหนล่ะ อันหนึ่งโทนสว่างถ้าเป็นผิวโทนอุ่น ถ้าใครผิวโทนเย็นชอบทาปากสีเข้มๆจะเป็นเขียวแบบน้ำตาลเข้มนี่คือข้อสองวันนี้มาสรุปให้ง่ายเลย ส่วนใหญ่คนไม่ค่อยสอนนะคะโดยเฉพาะของไทยก็มีคนที่แบบเขาคิดว่าไอ้พวกสีพวกเนี้ยต่อให้แบบมาทำ test ก็ไม่เห็นได้ใช้เลย วันนี้ครูให้พิเศษ เอาไปใช้ได้จริงได้ไงด้วยกับตู้เสื้อผ้าที่ปกติเรามีแต่สีขาวสีดำเอาเปล่าวิธีผสมวิธีใช้นั่นเอง สี earth tone ขาวครีมน้ำตาลที่มันทำให้ผิวเราออร่า สามจุดหนึ่ง ถ้าใครเป็นโทนเย็น วิธีผสมกับ earth tone ให้เป็นแบบทางขวาค่ะ แต่ถ้าใครเนี่ยอยู่โทนอุ่น เช่นทาปากสีอมส้มแล้วหน้าสว่างกว่า ให้ใส่เสื้อสีขาวข้างในแบบทางซ้ายค่ะ เอาเสื้อคลุมหรือสีแนว earth tone เนี่ยมาใส่คลุมทับ หลักการง่ายๆเลยนะทุกคน เวลาใช้เรื่อง personalcolor สีที่ใช่อ่ะให้อยู่ใกล้หน้าเราคือเป็นเสื้อกับเป็นเสื้อข้างนอกเดี๋ยวครูเปิดสอบสามารถลงเรียนได้นะ วิธีผสมสีเจอสีที่ใช่เจอสีผมเจอสีเครื่องสำอางด้วย ก็สามารถทักข้อความเข้าไปหาทีมงานได้นะคะ